แกรี่ เวเนอร์ชัก ทายาทเจ้าของร้านขายไวน์ที่ใช้โซเชียลมีเดียปั้นยอดขายให้ธุรกิจของครอบครัว ก้าวกระโดดจาก 3 ล้านเหรียญต่อปี ไปสู่ 60 ล้านเหรียญต่อปี หรือจากประมาณ 90 ล้านบาทไปสู่ 1,800 ล้านบาทต่อปี โดยใช้เวลาเพียง 5 ปีเท่านั้นค่ะ โดยปัจจุบันแกรี่ได้เปิดบริษัทของตัวเองเป็นบริษัทเอเจนซี่นะคะ รับทำโฆษณาการตลาดออนไลน์ให้กับแบรนด์ต่างๆ และวันนี้ก็จะมาเผยเคล็ดลับวิธีการทำเงินในกระเป๋าของคุณให้เพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยการใช้สื่อโซเชียลมีเดียแบบฟรีๆ แต่มีพลังอย่างมหาศาล วิธีที่ 1 ก็คือการควานหาของ คุณรู้หรือไม่คะว่าโอกาสในการทำเงินมันมีอยู่ต่อหน้าต่อตาทุกคนอยู่แล้ว แต่หลายคนเลือกที่จะไม่ทำมัน นั่นก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่ร้านค้าปลีกตามห้างสรรพสินค้า มีการลดราคาลดกระหน่ำ summer sale ก็จะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่คอยไปควานหาสินค้าเหล่านี้ เพื่อซื้อแล้วก็นำมาถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ขายบนโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Shopee หรือว่า Lazada ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อนะคะว่าคนกลุ่มนี้สามารถทำเงินได้หลายแสนหลายล้านบาทต่อปี โดยใช้เวลาประมาณ 9-10 ชั่วโมงในแต่ละวัน ในการหาของถ่ายรูปโพสต์แพ็คของส่งของนั่นเอง แต่ในขณะที่หลายๆคนที่กำลังเป็นหนี้หลายแสนหลายล้านบาท เอาแต่บ่น เอาแต่โอดครวญว่าฉันจะหาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าบ้านค่ารถ ค่าบัตรเครดิต อย่างนี้นะคะ แกรี่เขาแนะนำว่าให้คุณหยุดบ่น แล้วก็เริ่มต้นจากการควานหาของลดราคาตามห้างสรรพสินค้า แล้วก็หัดถ่ายรูป แล้วก็โพสต์บนโลกออนไลน์ อย่ามัวแต่กลัวว่าคนอื่นจะมองเรายังไง ว่าประมาณเฮ้ยหน้าที่การงานก็ดีนะมาโพสต์ขายของทำไม ซึ่งก็หารู้ไม่นะคะว่าอาชีพค้าขายนี่แหละ คือหนึ่งในอาชีพที่ทำเงินได้มากที่สุดในบรรดาทุกอาชีพเลยก็ว่าได้ วิธีการที่ 2 ก็คือทุ่มหมดหน้าตักบนโลกโซเชียลมีเดีย แกรี่เขาได้บอกว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 20 กว่าปีก่อน ตอนที่เขาช่วยทำการตลาดออนไลน์ให้กับร้านไวน์ของพ่อ ที่ณตอนนั้นมีช่องทางการขายหน้าร้านเพียงอย่างเดียว ซึ่งเมื่อก่อนอย่างมากก็แค่ทำการตลาดบน Google ด้วยการทำ SEO หรือว่าการทำให้เว็บไซต์เนี่ยมันติดอันดับแรกๆบนผลของการค้นหาของ Google และเขาก็ยังทำ Email Marketing มีการขายของผ่านอีเมลที่ณตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้มีโซเชียลมีเดีย แต่ต่อมาเมื่อ YouTube เปิดให้บริการ เขาก็เริ่มทำ Content Marketing ด้วยการทำวิดีโอ รายการ Wine Library TV ที่รีวิวไวน์ต่างๆ ซึ่งเขาก็ทำวิดีโอรายการนี้มากกว่า 1,000 ตอน ซึ่งถ้าหากโพสต์วิดีโอเฉลี่ยวันละ 1 วิดีโอ โดยไม่ขาดเลยสักวัน ก็จะต้องใช้เวลาทำเกือบ 3 ปีเต็มเลยทีเดียวนะคะ และนี่ก็ถือว่าเป็นจุดแข็งของแกรี่เลยก็ว่าได้ ในเรื่องของความถึกความอึดความทน และก็ความมีวินัย ในการโพสต์คลิปอย่างต่อเนื่องและก็สม่ำเสมอนั่นเอง แต่นั่นมันก็ส่งผลให้ธุรกิจไวน์ของครอบครัวของเขาเติบโตอย่างรวดเร็วด้วยเช่นกัน ซึ่งหากย้อนกลับไปเมื่อ 10-20 ปีก่อนนะคะ ใครต่อใครก็จะมองว่าเขาเนี่ยบ้า มานั่งพูดรีวิวไวน์ต่อหน้ากล้องแล้วก็อัปโหลดวิดีโอลงบน YouTube แต่ในปัจจุบันโลกมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ ก็กลายเป็นว่าในโลกออนไลน์กลับกลายเป็นโลกอันดับหนึ่งของผู้คน ในขณะที่โลกแห่งความเป็นจริงกลับกลายเป็นโลกอันดับที่2รองลงมา เพราะจะสังเกตได้ว่าผู้คนจะใช้เวลาอยู่กับโลกออนไลน์มากกว่าในโลกแห่งความเป็นจริง ราวกับว่าโลกออนไลน์เป็นเหมือนดังกับอวัยวะชิ้นที่ 33 ที่ขาดไม่ได้ไปซะแล้วนะคะ ซึ่งก็กลายเป็นว่าในยุคนี้ หากธุรกิจใดที่ยังมีข้ออ้างที่จะไม่ทำการตลาดออนไลน์นั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ในวงการธุรกิจไปแล้ว ซึ่งณตอนนี้ไม่ว่าคุณจะเริ่มทำธุรกิจอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ร้านขายอุปกรณ์กีฬา ร้านเสื้อผ้า หรือแม้แต่ร้านตัดผมก็ตามแต่ หากคุณไม่มีการทำการตลาดออนไลน์นะตามช่องทางต่างๆ ธุรกิจของคุณเตรียมตัวเจ๊งไปได้เลยค่ะ ซึ่งณขณะนี้นะคะ การโฆษณาแบบดั้งเดิมอย่างในหนังสือพิมพ์หรือว่าการส่งจดหมายนั้น เป็นวิธีที่สิ้นเปลืองเป็นอย่างมากเมื่อเทียบกับการจ่ายเงินเพื่อลงโฆษณาบนโลกออนไลน์อย่าง Facebook IG Google หรือว่า YouTube เพราะว่ามันสามารถวัดผลได้แบบ Real Time และก็สามารถเริ่มต้นด้วยเงินเพียงแค่หลักสิบหลักร้อยด้วยซ้ำไป ในขณะที่การทำ content marketing หรือว่าการทำการตลาดด้วยเนื้อหาให้เข้าถึงผู้คนนั้นนะคะ คุณก็สามารถเริ่มต้นได้ทันที แถมยังฟรีอีกด้วย เพราะคุณสามารถเริ่มต้นจากแฟนเพจ Facebook IG หรือว่าช่องทาง YouTube ที่ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายในการเริ่มต้น เพราะเพียงแค่คุณมีสมาร์ทโฟนเครื่องเดียว คุณก็สามารถทำคอนเทนต์ได้อย่างไม่มีขีดจำกัดเลยค่ะวิธีที่ 3 ก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดให้กับตัวของคุณ หลายคนเอาแต่บ่นถึงหนี้สิน บ่นถึงค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือน แถมยังแก้เซ็งด้วยการหาอะไรดื่มให้มันมึนเมา ตามสโลแกนแบบจนเครียดกินเหล้า หรือไม่ก็หาความบันเทิงใส่ตัวหลังจากที่กลับจากการทำงาน ซึ่งแกรี่เขาบอกนะคะว่า หากคุณยอมลำบากก่อนที่คุณจะสบายทีหลัง ลองใช้เวลาประมาณสักช่วงตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนของทุกวันก็ได้นะคะในการทำคอนเทนต์ออนไลน์การศึกษาหาความรู้ในการทำการตลาดออนไลน์ หัดหาของมาขาย หัดถ่ายภาพ หัดโพสต์อย่างต่อเนื่องสักประมาณ 3-4 ปี ต่อจากนี้ก็ทำมันอย่างขยันขันแข็งค่ะ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นในช่วงชีวิตที่เหลือได้เลย เพราะนอกจากจะทำให้หนี้หมดได้เร็วขึ้นแล้วนะคะ คุณจะมีเงินเก็บเพิ่มมากขึ้นด้วย แถมยังมีเงินเหลือไปต่อยอดได้อีกหลายเรื่อง มันก็เหมือนกับคนที่ชอบบ่นว่าอ้วนใช่ไหมคะ แต่ก็อยากมีซิกแพคแต่กลับไม่อยากออกกำลังกายนั่นแหละ ในขณะที่คนออกกำลังกายเข้าฟิตเนสอย่างละนิดอย่างละหน่อยในทุกๆวัน รวมไปถึงการควบคุมการกินอาหารอย่างมีวินัย ทำอย่างต่อเนื่องเป็นปีๆ สุดท้ายคนเหล่านี้ก็จะมีซิกแพคขึ้นมาเอง ซึ่งนั่นเป็นผลมาจากการทำอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่เรื่องฉาบฉวยที่จะเกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนนะคะ ดังนั้นให้ลดเวลาในการเสพ Netflix ลงหน่อยลดเวลาในการสังสรรค์ แล้วก็มุมานะไปที่การทำการตลาดออนไลน์ วันละนิดวันละหน่อยอย่างต่อเนื่อง แล้วชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ วิธีที่ 4 ก็คือการเปลี่ยนจากผู้เสพมาเป็นผู้สร้าง เปลี่ยนจากคนดูมาเป็นคนผลิตนะคะ หากในวันนี้คุณยังไม่แชร์ความคิดของตัวเอง ไม่ได้แชร์ขั้นตอนในการทำงาน ไม่ได้แชร์เส้นทางของการเติบโต การก้าวหน้าในแต่ละขั้นตอนของชีวิตของธุรกิจ หรือว่าแชร์เป้าหมายที่คุณต้องการจะไปให้ถึงให้โลกได้รับรู้ ซึ่งการแชร์เรื่องราวของคุณนั้น สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องยึดมั่นและยึดถือเป็นหัวใจสำคัญเลยก็คือ เรื่องเรื่องนั้นไม่ต้องเป็นประโยชน์กับผู้อื่น มันไม่ใช่เพียงแค่เป็นประโยชน์แก่ตัวของคุณเองเท่านั้น นั่นก็แสดงว่าคุณไม่ได้เห็นค่าของโลกออนไลน์เลยสักนิด ดังนั้นค่ะ หากวันนี้ในมือคุณมีสมาร์ทโฟนอยู่ จงเริ่มจากผู้เสพคอนเทนต์มาเป็นผู้สร้างคอนเทนต์ซะนะคะ ก็จะเริ่มจากโซเชียลมีเดียตัวไหนสักตัวก็ได้นะคะ ที่คุณคิดว่าเหมาะสมกับคุณ เหมาะสมกับกลุ่มผู้รับสารของคุณ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram TikTok Twitter หรือว่า Line ก็ตามแต่ แต่ขออย่างเดียวค่ะ ให้เริ่มวันนี้เลย เริ่มเดี๋ยวนี้เลยก็ยังดีค่ะ